ดวงชะตาเดือนพฤษภาคมของชาวราศีพฤษภ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นยังคงได้รับแรงอิทธิพลในส่วนที่ดีจากดาวพฤหัสเช่นกัน หลายเรื่องราวจะเกิดขึ้นกับท่านนั้น ก็จะมีทั้งเรื่องราวที่ดีและเรื่องราวที่ทำให้ท่านนั้นต้องคิดต้องแก้ไขก็จะมีเกิดขึ้นภายในเดือนพฤษภาคม ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคม ท่านนั้นจะพบเจอเรื่องราวแปลกใหม่เป็นเรื่องราวที่อาจจะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของท่านนั้นเปลี่ยนไป หลายๆอย่างที่ชาวราศีพฤษภคิดว่าแน่นอน หากเข้าสู่เดือนพฤษภาคม ก็จะมีหลายเรื่องราวหลายอย่างด้วยเช่นกัน ที่จะมีสัญญาณบ่งบอกถึงเรื่องความไม่แน่นอน หลายอย่างจะเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในช่วงเดือนพฤษภาคม ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้จะมีปัญหาเก่าๆ ปัญหาที่ดูเหมือนจะเงียบหายไปนาน จะกลับเข้ามาอีกครั้ง จะวนเวียนกับชาวราศีพฤษภ แต่แนวโน้มน่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ชาวราศีพฤษภนั้น มีเกณฑ์จะต้องปวดหัวได้เช่นกัน ชาวราศีพฤษภหากเข้าสู่ช่วงเดือนพฤษภาคม ในครั้งอดีตนั้น ท่านเคยเอ่ยปากเคยรับปากหรือเคยให้สัญญาอะไรบางอย่างกับใครบางคนไว้ ในช่วงถัดจากนี้ จะมีคนมาทวงคำสัญญา จะมีคนมาตามคำพูด มาตามคำสัญญาบางอย่าง ที่ท่านเคยให้ไว้ในครั้งอดีต ภายในเดือนพฤษภาคมนั้น ท่านจะพบเจอกับบุคคลเหล่านั้น เข้ามาทวงคำสัญญาต่างๆสำหรับหน้าที่การงานของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคม ชาวราศีพฤษภ ตัวท่านนั้นมีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ท่านมีความเพียรมานะพยายาม ต่อให้งานยากแค่ไหน มีขั้นตอนมีความซับซ้อนมากเท่าไหร่ ชาวราศีพฤษภ ท่านก็จะใช้เวลาศึกษา ใช้เวลาทำความเข้าใจเพียงไม่นาน ท่านนั้นก็จะสามารถเข้าใจงานได้อย่างปลุโปร่ง เข้าใจระบบงานต่างๆ ท่านนั้นสามารถทำงานได้และสามารถเอาตัวรอดเกี่ยวกับงานต่างๆได้ แต่ปัญหาที่ชาวราศีพฤษภมักจะพบเจอในการทำงานนั่นก็คือ ปัญหาสภาพแวดล้อมในที่ทำงาน หากชาวราศีพฤษภเจอคนที่ดี สภาพแวดล้อมที่ดี ชาวราศีพฤษภก็อาจจะพบเจอกับปัญหาอื่นๆ เช่นปัญหาส่วนตัว ปัญหาทางบ้าน ที่จะเข้ามาทำให้การงานของชาวราศีพฤษภนั้น เกิดการสะดุดได้เช่นกัน แต่ชาวราศีพฤษภหากเข้าสู่เดือนพฤษภาคมแล้ว ต้องระวังบางสิ่งบางอย่างที่คิดว่าแน่นอน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในอนาคตได้ ขอให้ชาวราศีพฤษภนึกถึงคำว่า ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเอาไว้ อนาคตมีเกณฑ์อาจจะมีความจำเป็นบางอย่างที่ทำให้ต้องย้ายงาน ต้องมีการปรับเปลี่ยนงาน จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับงานต่างๆ ด้วยความตั้งใจก็ตาม หรือไม่ตั้งใจก็ตาม ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภตระหนักถึงความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภได้ แต่โดยรวมแล้ว เกณฑ์การงานของชาวราศีพฤษภหากมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการเปลี่ยนแปลงนั้น เกณฑ์การงานของท่านจะขยับปรับไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน สำหรับด้านการเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคม ในช่วงเดือนนี้ชาวราศีพฤษภท่านจะยังคงมีค่าใช้จ่ายที่ท่านจะคงต้องจ่ายต่อไปแบบเป็นเดือน หรือส่งต่อเป็นงวดต่อไปอีก แต่ชาวราศีพฤษภท่านนั้นจะเริ่มควบคุมรายจ่ายต่างๆได้ ค่าใช้จ่ายต่างๆของชาวราศีพฤษภนั้นจะไม่มีมากไปกว่านี้ แต่ในส่วนของรายได้ของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคมนั้น จะมีรายได้เพิ่มเข้ามา อาจจะไม่มากเท่าไหร่นัก แต่ในส่วนที่เพิ่มเข้ามานั้น ก็จะเพียงพอในการใช้จ่ายตลอดทั้งเดือน ชาวราศีพฤษภจะได้เงินก็ต่อเมื่อการทำงาน การใช้น้ำพักน้ำแรง แต่ในช่วงนี้จะยังไม่ได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ขอให้ชาวราศีพฤษภอดทน รอโชคลาภอีกสักระยะ ซึ่งหากผ่านพ้นช่วงเดือนพฤษภาคม ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้น ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภเช่นกัน สำหรับด้านสุขภาพของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคม ในช่วงต้นเดือนชาวราศีพฤษภท่านอาจจะมีอาการปวดหัวปวดตา เกิดอาการแบบนี้บ้างเล็กน้อย ก็อาจจะเกิดจากการทำงานที่หนักที่หักโหมมากเกินไป แต่ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ชาวราศีพฤษภท่านต้องระวังสองอย่างก็คือ หนึ่ง มีเกณฑ์จะปวดเท้า ปวดส้น ปวดขา ปวดตั้งแต่บริเวณเอวลงมาถึงปลายเท้า สอง ชาวราศีพฤษภ ท่านต้องระวังโรคระบาดต่างๆ เช่นโรคระบาดตามฤดูกาล โรคไข้เลือดออก โรคไข้หวัดใหญ่ โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจต่างๆ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภและควรระมัดระวังโรคระบาดต่างๆ สำหรับดวงด้านความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคม ชาวราศีพฤษภต้องยอมรับกันตรงๆเลยว่า ตัวของชาวราศีพฤษภนั้นเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย พูดจาดีพูดจามีเสน่ห์ ใครที่ฟังก็จะคล้อยตาม ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคม มีเกณฑ์ที่ท่านจะต้องทำงานที่ต้องพบเจอกับบุคคลมากหน้าหลายตา สำหรับคนโสดก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอกับคนที่ท่านชอบ มีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอกับคนที่ท่านถูกใจ แต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนั้น ท่านต้องระมัดระวัง มีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะออกนอกลู่นอกทางได้ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภ ระมัดระวังในข้อนี้ให้ดี ควรจะรักเดียวใจเดียว ควรจะรักและนึกถึงครอบครัวอยู่เสมอ อย่าทำให้อะไรแปลกใหม่ มาทำให้เกิดปัญหาครอบครัวได้ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภ ระมัดระวัง อย่าไปหลงรัก อย่าไปแอบชอบ หรืออย่าไปสนใจใคร เพราะมีเกณฑ์จะนำพาความวุ่นวายความเดือดร้อน มาให้ชาวราศีพฤษภต้องแก้ไขอย่างแน่นอน สำหรับสิ่งที่จะเข้ามาเสริมอะไรหลายๆอย่างให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคม สีที่เป็นมงคลอย่างมากกับชาวราศีพฤษภนั้น มีสามสีด้วยกัน หนึ่ง สีทอง สีทองกับชาวราศีพฤษภถือว่าในเดือนนี้ถูกโฉลกกันอย่างมาก จะให้ผลลัพธ์ในด้านความมั่งมีเงินทอง เสริมในส่วนที่ขาดเติมในส่วนที่ขาดหาย สอง สีฟ้า สีฟ้าเป็นสีที่เสริมและผลักดัน จะโดดเด่นให้การงานนั้นก้าวไปข้างหน้าไม่ถอยหลัง สิ่งที่เด่นก็คืองานต่างๆ อาชีพต่างๆ จะมีความโดดเด่นและมีความมั่นคง สาม สีแดง สีแดงนั้นให้คุณด้านเมตตามหานิยม สีแดงกับชาวราศีพฤษภ จะให้มนต์ขลังสะกดจิตสะกดใจ ในการเข้าหาผู้คน ในการติดต่อเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ถือว่าดีนักแล สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคม ทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ